อี ยู ดีดไทยพ้นรายชื่อเสี่ยงโควิดต่ำ ไม่แนะนำชาติสมาชิกอนุญาตเดินทางเข้า สภายุโรปแถลงเมื่อวันพฤหัสบดี สิบห้า กรกฎาคมให้ถอนไทยและรวันดาออกจากรายชื่อที่ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปควร รอผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางสำหรับผู้เดินทางที่ไม่มีความจำเป็น เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวันดาและไทยถูกถอดออกจากรายชื่อ และยูเครนถูกเพิ่มเข้ามา สภายุโรปแถลง สภายุโรประบุอีกว่าเกณฑ์ที่ใช้วัดว่าประเทศไหนควรอยู่หรือไม่อยู่ในรายชื่อนี้ คือ การประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศแต่ละประเทศ การตอบสนองต่อโควิด สิบเก้า โดยรวมและความน่าไว้วางใจของ องค์ข้อมูลและแหล่งข้อมูลที่มีอยู่ส่วนประเทศที่สภายุโรปมองว่าปลอดภัยเพียงพอที่จะให้ประเทศสมาชิกผ่อนคลายมาตรการให้ผู้เดินทางที่ไม่มีคว ตามจำเป็นเดินทางเข้าได้มีด้วยกันดังนี้ กาตาร์ เกาหลีใต้ แคนาดา จอร์แดน ซาอุดีอาระเบีย เซอร์เบีย ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ บรูไน บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา มอนเตเนโกร มอลโดวา มาซิโดเนียเหนือ ยูเครน เลบานอน สหรัฐ สิงคโปร์ ออสเตรเลีย อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน อิสราเอล อัลเบเนียรายชื่อดังกล่าวยังรวมถึงเขตปกครองพิเศษฮ่องกงและมาเก๊าของจีน คอซอวอ และไต้หวันด้วย